ฝนตกแบบนี้ก็ต้องซดอะไรร้อนๆ ชีวิตติดครัววันนี้ เจ๊จะมาแจกสูตรเมนู แกงส้มชะอมกุ้งค่ะ สูตรเจ๊บอกเลยว่าน้ำแกงหอมเข้มข้น ไข่ชะอมนุ่มๆ กุ้งกรอบเนื้อแน่น รสชาติเข้มข้นครบรส เมนูนี้ของโปรดที่บ้านเจ๊เลย กินกันบ่อยแค่ไหนก็ไม่มีเบื่อ แถมมีขอข้าวเพิ่มอีก วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ตามเจ๊มาเข้าครัวกันได้เลย ขั้นตอนแรกนำผักชะอมที่ล้างน้ำสะอาดแล้ว มาเด็ดออกจากก้านค่ะ คัดเอาแต่ส่วนยอดค่ะ ระวังหนามกันด้วยนะ เด็ดเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อน นำมะนาวมาหั่นแบ่งออกเป็นซี่ๆ เตรียมเอาไว้ก่อน หั่นเสร็จก็ไปพักไว้ค่ะ จากนั้นก็นำกุ้งมาเด็ดส่วนหัวออก แล้วก็แกะเปลือกกุ้งออกให้หมดเลยนะคะ ใช้มีดกรีดกลางหลังกุ้ง เอาเส้นดำหรือขี้กุ้งออกด้วยค่ะ กุ้งจะได้ไม่ขมทำครบแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นก็มาเตรียมทำไข่เจียวชะอมกันค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในภาชนะ เจ๊ใส่ไข่ไป 5 ใบเลยนะ ใส่ไปแบบจุกๆ ปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากัน ต่อด้วยใส่ชะอมลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ เตรียมเอาไปทอดได้เลย ตั้งกระทะ เทน้ำมันลงไปเล็กน้อย เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็เอาไข่ชะอมที่เตรียมเอาไว้ลงไปเจียวในกระทะได้เลยค่ะ วางเป็นแพไปเลยพลิกกลับด้านให้สุกจนทั่ว ได้ที่แล้วก็นำไปพักสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นก็นำมาหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ จะได้ทานง่ายๆค่ะ หั่นเสร็จก็เอาไปพักไว้ก่อน เทน้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งหม้อ ตามด้วยพริกแกงส้ม กะปิ เกลือเล็กน้อย จากนั้นก็ละลายทุกอย่างให้เข้ากัน เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำแกงเริ่มเดือด ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะขามเปียก คนทุกอย่างให้เข้ากัน เข้มข้นถึงใจมาก พอได้ที่แล้วก็นำไข่เจียวชะอมที่เตรียมเอาไว้ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ตามด้วยกุ้งตัวแน่นๆ ทำกินเองก็ใส่ไปแบบจุกๆ ต้มไปเรื่อยๆจนทุกอย่างสุกได้ที่ ก็บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวและความหอม เมื่อทุกอย่างสุกจนทั่วและได้ที่แล้ว ก็ยกกระทะตักใส่ภาชนะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูแกงส้มชะอมกุ้ง น้ำแกงหอมเข้มข้น ไข่ชะอมนุ่มๆ กุ้งแน่นๆ อร่อยแบบเต็มปากเต็มคำ ยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆนะฟินมากสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ